أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على المبعوث رحمة للعالمين <clears throat> سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم أفضل الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته المهتدين المبشرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ربنا زدنا علما وعلمنا فهما وارزقنا تأويله. قال كتاب الاعتكاف مسألة السادسة والتسعين لزوم المسجد. อันนี้เป็นบทที่ว่าด้วยบทไหมว่าด้วยเรื่องของอิอติกาฟนะการอิอติกาฟอิอติกาฟคือการหยุดแน่งครูหยุดแน่งนะในมัสยิด โดยเนียตว่าอิอติกาฟนะเราจะได้ผลบุญ แม้เพียง แม้เพียงครูหนึ่งสักที่ก็ตาม นะดังนั้นเหมือนที่เคยบอกว่านะพอเราเข้ามัสยิดปั๊บ นะสิ่งสิ่งที่เรา ไม่สมควรที่จะลืมแต่มันลืมนั่นแหละเนาะนะก็คือเราจะต้องเนียตอิอติกัฟทุกครั้ง นะพออย่างเข้ามัสยิดปั๊บเนียตอิอติกัฟนะฉันอิอติกัฟในมัสยิด เพื่ออัลลอฮ์ นะซึ่งเราจะได้ผลบุญเหมือนกับในการปล่อยถาด ซึ่งผลบุญของการปล่อยถาดก็คือการรอดปลอดภัยจากไฟนรกอันนั้นคือการอิอติกัฟ ซึ่งที่นี่นะมัสอาละฮฺที่เก้าสิบหกว่าด้วยเรื่องของลูซูมุลมัสยิด นะการประจำ นะอยู่กับมัสยิด การเนื่องนิดนะการเป็นประจำอยู่กับอยู่กับมัสยิดเขาบอกยุสตะฮับบุลูซูมุลมัสยิดิ วัลจูลูซุฟีฮะ นะสุนัตส่งเสริมให้ คนหนึ่งหนึ่งเนี่ย นะประจำนะอยู่กับ การไปการอยู่การนั่งในมัสยิด ลิมาฟีซาลิกะมินอิฮยาอิลบุกอะติ เพราะในการที่เราได้ไปมัสยิดไปประจำอยู่ในมัสยิดไปนั่งอยู่ในมัสยิดนั่น ก็เรามันเป็นการอิฮยาอิลบุกอะ บุกอะแปลว่าพื้นดินแผ่นดินตรงนั้น อิฮยาแปลว่าทำให้มีชีวิตชีวะนั่นก็คือ เราได้ทำให้มัสยิดนั้นมีชีวิตชีวะด้วยกับ แค่เพียงเรานั่งเฉยๆในมัสยิดถ้าเราได้เนียตอิอติกัฟถ้ากับผลบุญมันจะหลั่งไหลนะอยู่พันนั้นแหละ นะไม่ขาดสาย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนะมันจะ ผลบุญของผู้ที่วะกัฟก็จะได้รับ เรื่อยๆนะเป็นซอดะกอฮ์ญาริยะห์นะเป็นวะกัฟญาริยะห์ไป นะก็เลยมันเป็นสิ่งที่ ศาสนาส่งเสริม วังติซอริศศอลาติ และ เพื่อการรอไม่ยังนะเพราะการนั่งรอไม่ยังนั่น นะมันเป็นสิ่งที่ศาสนาส่งเสริมมีฟาฎีลัตมากมายนะในหะดีษได้ระบุเอาไว้ วะฟิอลิฮาและการทำไม่ยังก็เหมือนกันฟีเอากอติฮะในเวลาของมัน อาลาอักมาลิลอะฮวาลิ ในรูปแบบที่สมบูรณ์แบบที่สุด วะกัรรุวียอันนะอับัดดารดะรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอลลิบนิฮิ ซึ่งมีรายงานจาก แท้จริงแล้วท่านอบูดารดะหนึ่งในบรรดาซอฮาบะห์ ได้เลี้ยงเกี่ยวกับลูกของแกนะได้เลี้ยงกับลูกชายของแกว่า ยาบุนัยยะนะโอลูกบ่าว ลียะกุนิลมัสยิดุบัยตะกะ จงให้ มัสยิดเป็นเสมือนกับบ้านของท่านอบูดารดะว่า ให้มัสยิดเปรียบเสมือนกับบ้านนะพยายามให้มัสยิดเป็นบ้าน นั่นก็คือเป็นหนึ่งในปัจจัยในการดำรงชีวิตที่คนหนึ่งหนึ่งขาดไม่ได้น่าจะต้องมี ซึ่งปัจจัยเสประการพื้นฐานของมนุษย์เรานั่นก็คืออาหาร สองมันเตอยู่อาศัยสามมันเครื่องนุ่งห่มและเสยารักษาโรค หนึ่งในนั้นคือเทอยู่อาศัยนั่นก็คือบ้าน เป็นสิ่งที่เราขาดไม่ได้ ดังนั้น อาบูดารดะจึงแลงกับลูกของแกว่านะจงให้มัสยิดเปรียบเสมือนกับบ้านที่อยู่อาศัยที่เราขาดไม่ได้ต้องมาปันปือๆก็ต้องมานอกจากเจ็บไข้ไม่สบายหรือมีอุปสรรค นั่น ฟาอินนีซามิอตุรอซูลัลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูลเพราะแต่จริงแล้วฉันได้ยินท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า อัลมาซาญิดุบุยูตุลมุตตะกีนะ แต่จริงแล้วมัสยิดนะนบีบอกว่ามัสยิดเป็นบ้านของคนมุตตะกีนคนมีตักวา นะคนที่มีความยำเกรงกับอัลลอฮ์ คนหนึ่งหนึ่งนะ ส่วนหนึ่งจากอาลามัตเครื่องไม้ที่จะวัดว่าคนหนึ่งคนใดมีความยำเกรงที่ซ่อนอยู่ในหัวใจหรือไม่นั่น คือการที่เขานั้นนะเป็นประจำอยู่กับมัสยิดหรือไม่นั่นเป็นสิ่งที่บ่งบอกด้วยเช่นเดียวกัน ฟามันยะกุนอัลมัสยิดุบัยตะฮูดังนั้นใครที่มัสยิดเปรียบเสมือนกับบ้านของเขานั่นก็คือเขาไปไม่ขาด นะเป็นสิ่งที่เขาขาดไม่ได้ นะใครที่มีนิสัยแบบนั้นนั้นยัดมันละฮุรรูฮะ แน่นอนอัลลอฮฺตะอาลาจะประกันให้แก่เขาซึ่งอัรรูฮะ อัรรูฮะก็คืออัลฮายะอัตตัยยิบะห์คือชีวิตที่ดีงามนะที่อัลลอฮฺอัลลอฮฺตะอาลาบอกฟะลานุฮิยันนะฮูฮายาตันตัยยิบะห์ และเราจะมอบชีวิตที่ดีงามให้แก่พวกเขาอัลลอฮฺนั่นก็คือบรรดาผู้ที่มีความยำเกรงที่ มัสยิดเปรียบเสมือนกับบ้านของเขานะที่เขาไปไม่ขาด วัรเราะห์มะตะและอัลลอฮ์จะให้ความเมตตาแก่เขา นะซึ่งมัสยิดในอดีตนบีบอกว่ามันเป็นสถานที่ที่อัลลอฮ์ตะอาลาลงเราะห์มัตนะที่อื่นไม่รู้แต่มัสยิดลงแน่ วัลจาวาซะอะลัสซิรอติอิลัลญันนะติและ อัลลอฮฺตะอาลาจะประกันให้อีกประการหนึ่งสำหรับคนที่มัสยิดเปรียบเสมือนกับบ้าน นั่นก็คือเขาหวงหากับมัสยิดนะเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ถ้าไม่มีอุปสรรคจริงๆสิ่งอีกประการหนึ่งก็คือการที่อัลลอฮ์จะให้เขาจาวาซจาวาซตรงนี้หมายถึงมูรูดก็คือการที่ เขาจะสามารถข้ามพ้นสะพานซิรอตไปสู่อีกฝากฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นสวรรค์ได้ นะซึ่ง ในหะดีษนบีบอกว่า อะไรล่ะยุตาบิลยุสรี ฟายุจอะลุบัยนะซะฮรัยญะฮันนัมในวันกิยามะฮ์อัลลอฮ์ตะอาลาจะเอา สะพานซิรอตมาตั้งผาดระหว่าง สองฝากสองฝั่งของปากหลุมนรกญะฮันนัม อัลมุมินุอะลัยฮะ นะคนมุมินผู้ศรัทธาในวันนั้นนั้นกัตตอรฟีข้ามพ้นเหมือนกับตาลิบตาลิบเนี่ยจึงชั่วพริบตาตอรฟีก็คือชั่วพริบตาข้ามปุ๊บนะลิบตาเดียวข้ามพ้น วะกัลบรกีบางคนก็ไปชาวานันสักอีดคล้ายๆกับฝาผ้านะฝาเลบรูปน่าจะแช่ว่า ลิบตาสักอีดลิบตาไม่เร็วว่า วะการีฮีบางคนก็ข้ามผ่านไปแช่ว่านันสักอีดเปรียบเสมือนกับลมพัดนะไปเรื่อยๆวะกะอาจาวีดิลไคลวัรริกาบและบางคนก็ไปมันก็เคมานะแช่ว่าไปสักอีด ฟานาจินมุสลิมุนวะนาจินมักดูช วะ วะมักดูซุนฟินนาร์ ก็คือคนในวันนั้นจะแบ่งออกเป็นสามพวกนะ พวกที่หนึ่งก็คือผ่านพ้นไปโดยไม่มีรอยขีดข่วน พวกที่สองผ่านนั่นแหละมากันแต่อาจจะมีรอยขีดข่วนรอยแหกนะรอยถลอกมั่งเวลาข้ามผ่าน นะแต่ข้ามพ้น และก็พวกที่สามก็คือพวกที่จะพลัดตกลงไปในข้างล่างนะในหุบเหวญะฮันนัมข้างล่างนั่นคือมนุษย์ในวันนั้นจะแบ่งออกเป็นสามพวกด้วยกันทั้งนี้และดังนั้น นะขึ้นอยู่กับอามานการกระทำของเขาในโลกนี้ ดังนั้นสำหรับผู้ที่ มัสยิดเปรียบเสมือนกับบ้านเป็นสิ่งที่เขาขาดไม่ได้นั้นหนึ่งในอภิสิทธิ์ความพิเศษที่อัลลอฮฺตะอาลาจะมอบให้แก่เขาคือการ ข้ามผ่านสะพานซิรอตนะไปยังฝากฝั่งหนึ่งของสวนสวรรค์ วะฟีริวายะติ อัตติรมิซี และส่วนหนึ่งและมีรายงานของอิหม่ามอัตติรมิซีได้รายงานเอาไว้ว่า อัลกัฟฟารอตุอัลกัฟฟารอตุไอมินัซซุนูบ กัฟฟารอตแปลว่าสิ่งที่จะมาลบล้าง นะ กับบาป เขาเรียกโปรโมชั่นของการลบบาปที่อัลลอฮฺตะอาลามอบให้แก่เรานั้น มันยังจังสมมตินะยังมา ทุกๆอิบาดัตส่วนใหญ่เลยมันจะมีแถมโปรโมชั่นของการลบบาปทางเพศ ดังนั้นส่วนหนึ่งมาจากกัฟฟารอห์ หรือว่าสิ่งที่จะมาลบบาปให้แก่เรานะเพราะเราทำบาปทุกวันมันจึงจะต้องมีสิ่งที่มาลบบาปให้มากๆสักอีกนะส่วนหนึ่งมาจากนั้นนบีบอกว่าสิ่งที่จะมาลบบาปเราก็คือมัชยุลอักดามิอิลัลญะมาอะห์ ก็คือการที่เราเดินด้วยเท้า ไปยังญะมาอะห์ นะเดินไปยังญะมาอะห์ก็คือเดินไปยังญะมาอะห์เท้าหนึ่งก็ลบบาปหนึ่งเพิ่มบุญหนึ่งยกดารจัตหนึ่ง นะมันที่ในหะดีษนบีบอกว่า นะคนที่เดินไป เอ่อ ยังญะมาอะห์หรือว่าถ้าเคพานะก็เขานับก้าวนะนับก้าวไม่ใช่ว่าก็ไม่ให้ไม่ใช่เขาก็นับก้าวว่าก้าวธรรมดาสักประมาณเท่าไรได้ นะก้าวหนึ่งนบีว่าทุกๆก้าวจะได้เพิ่มผลบุญหนึ่งผลบุญ หลบบาปหนึ่งบาปและก็ยกเกียรติในสวนสวรรค์อีกหนึ่งคันนะอันก้าวหนึ่งถึงถ้าว่าเราเดินวางจากบ้านเรานะถ้าว่ามาถึงมัสยิดชายระยะทางประมาณสามสิบเก้าฮะก็จะได้ วักดูหนึ่งหนึ่งไปลบน่าจะได้หกสิบบุญลบหกสิบบาปและก็เพิ่มระดับขั้นหกสิบขั้นในสวนสวรรค์ ข้อที่สองวัลจุลูซุฟิลมาซาจิดิบะดัสศอลาวาติ และสองก็คือการ อะไรล่ะในการนั่ง สิ่งที่จะมาลบบาปลาข้อที่สองก็คือการนั่งในมัสยิด บะดัสศอลาวาตินะหลังจากที่ไม่ยังฟัรดูเรียบร้อยเลย นะพอไม่ยังฟัรดูเสร็จแล้วนะเราอาจจะนั่งซิเกตต่อไปหรืออาจจะนั่งหลังมักริบเราอาจจะนั่งทาเวลาไม่ยังอิชาหานั่งอยู่ในมัสยิดอันนั้นก็เขาลบบาปให้เรื่อยๆ หรือเราอาจจะนั่งฟังนะหลังอิชาเลยเรานั่งฟังเขาอ่านหนังสืออัลลอฮฺตะอาลาก็จะลบบาปให้เรื่อยๆนะหรือว่านั่งฟังตาเลมนะนั่งฟังบายานทั้งหมดทั้งมวลนั้นถ้าเป็นการนั่งที่เกิดขึ้นหลังจากไม่ยังเลยนั้น นะอัลลอฮฺตะอาลาจะลบบาปทั้งหมด ตราบใดที่เรานั้นนั่งอยู่ณที่นั้นในหะดีษนบีบอกว่ามาลาอิกะฮ์จะยัสตัยัสตัฆฟิรละฮูวะยัรฮัมฮูมาลาอิกะฮ์จะขออภัยโทษให้แก่เขาขออัลลอฮฺตะอาลาเมตตาแก่เขาตราบใดที่เขายังนั่งอยู่ณที่ไม่ยังตรงนั้น ไม่ลบบานจ้ะ อันคือหนึ่งใน ก็เรียกว่าสิ่งที่จะมาลบบาปเรามากัน อันที่สามว่าอิสบากุลวูดูอิฟิลมักรูฮาตคือการอาบน้ำไม่ยังแบบอิสบากอิสบากก็คือการทำให้สมบูรณ์แบบ ซึ่งน้ำไม่ยังให้เข้าไปในทุกๆส่วนที่มันเข้าถึงยากมักรูฮาตแปลว่าสิ่งที่น่ารังเกียจตรงนี้หมายถึงว่า สิ่งที่เราขี้คร้านให้น้ำเข้าไปถึงอันเนื่องมาจากสาเหตุว่าเช่นมันเย็น มันหนาวถึงเราตีล่างตีโทให้มันนั่นน่ามันขี้คร้านนะไม่อยากจะทำมันก็มักรูฮาตหรือตามข้อผับต่างๆที่น้ำเข้าถึงยากหาเราไม่พิธีพิตันนั่นก็มักรูฮาตดังนั้น อิสบากุลวูดูหมายถึงการที่เราพิถีพิถันให้น้ำมันทั่วถึงทุกส่วนของร่างกายเป็นอย่างดีหากการอาบน้ำไม่ยั้งทุกครั้งในหะดีษนบีเองก็บอกว่ามันจะเป็นสิ่งที่จะมาลบบาปจนกระทั่งในบางริวายัตของหะดีษบอกว่าบาปมันจะล้นไปนะตามน้ำไม่ยั้ง นะของเรานั่นแหละ กอลับนุฮะจรินกอลับนุรอญับอัลฮัมบาลีอิบนุรอญับอัลฮัมบาลีบอกว่า รอฮิมะฮุลลอฮ์วะยัดคุลุฟีกอลิฮิ และข่าวในคำพูดของนบีในหะดีษข้างต้นที่ว่าวัลจุลูซุฟิลมัสาญิดิบะดัสศอลาห์ ที่นบีบอกและก่อนก็เดี๋ยวในหะดีษว่าส่วนหนึ่งมาจากสิ่งที่มันจะลบล้างบาปให้แก่เรานั้นคือการที่เรานั่งอยู่ในมัสยิด นะหลังจากมายังฟัดดูนบีเลี้ยงแค่นั้น ความหมายของคำว่าการนั่งในมัสยิดหลังจากมายังฟัดดูนั้นที่มันจะเป็นสิ่งที่มาลบล้างบาปให้แก่เรานั้นหมายความว่า ก็คืออัลจูลูซุลิซิก คือการนั่งซิกเกต วัลกิรออะตีหรือนั่งอ่านก็อ่านหรืออ่านอะไรก็เลยแต่นะที่เป็นซิกเกตวะซามาอัลอิลมีและการนั่งฟังวิชาความรู้วะตะลีมิฮิหรือการสอนนั่งสอนหรือนั่งเรียน วะนะฮวูซาลิกาเป็นต้นนะในทำนองนั้น มันถือว่าเป็นการนั่งหลังจากมายังทั้งหมดและง่ายๆว่า เป็นการนั่งทำความดี นั่งยะติกาฟนะนั่งซิกเกตนั่งอ่านก็อ่านนั่งซินั่งเรียนนั่งสอนนั่งอะไรที่มันทำให้เราลำลึกถึงอาคิเราะห์ทั้งหมดทั้งมวลนั้นนั่นข่าวในความหมายของคำว่าการนั่งหลังจากมายังฟัดดูทั้งหมดซึ่งมันจะเป็นสิ่งที่จะมาลบบาปให้แก่เรา ซุมมะกอละหลังจากนั้นอิบนุฮะญัรบอกว่าอิบนุรอญับบอกว่าวะอินนามากานะมุลาซะมะตุลมัสยิดลิตตออาติ แต่จริงแล้วการที่เราสม่ำเสมอ นะไม่ขาดกับมัสยิดในการอยู่ในมัสยิดเพื่อการทำอามานอิบาดัตทำตออัตนั้นไอ้นั้นนั่นเทว่ามันได้เป็นมุกัฟฟิรัลลิซซุนูบ มันเป็นสิ่งที่จะมาลบบาปให้แก่เรานั้นเหตุผลของมันเพราะอะไร เพราะอะไรที่อัลลอฮฺตะอาลาจึงทำให้การที่เรามกตัวอยู่ในมัสยิดให้มันเป็นสิ่งที่มาลบบาปล่ะแค่เรานั่งอยู่ในมัสยิดนี่ทำอามานอิบาดัตแค่นั้นก็มันทำให้เราได้รับการลบบาปได้ได้เหตุผลที่อัลลอฮฺทำแบบนั้น ลิอันนาฟีฮิ เพราะว่าการกระทำแบบนั้นนั้น นะการที่เราให้ให้ตัวของเราอยู่ในมัสยิดในช่วงเวลาที่ไม่ใช่ช่วงของการไม่ยั้งนะ มุญาฮะดะตุนนัฟส์มันจะต้องข่มนัฟสูจะต้องใช้ความพยายามมุญาฮะดะใช้ความพยายามกับนัฟสูอย่างมาก พอคนส่วนใหญ่พอมันยังซัดซับเรียบร้อยเลยปั๊บบางคนดอกก็ไม่เอาเลยนะบางคนซีเกตก็ไม่ว่าเลยนะเพราะนับสูมันเรียกร้องให้ออกจากมัสยิดได้เลยเพราะเสร็จไม่ยังเลย ก็เลยการที่เราที่ให้นับสูให้ตัวของเราได้โยอยู่หลังจากไม่ยังฟัดดูเสร็จแล้วไม่ว่าจะโยซีเกตอยู่อ่านก็อ่านหรือโยฟังเขาเรียนเขาสอนนะ ทั้งหมดทั้งมวลนั้นนั้นมันเป็นการข่มนับสูดังนั้นการที่เราใช้แรงในการข่มนับสูตรงนั้นอัลลอฮฺตะอาลาจึงตอบแทน ผลตอบแทนให้โดยกับการลบบาปให้แก่เรา พอนับซูมันได้ถูกมันได้ถูกฝึกฝนนะให้มีความอดทนตรงนั้น วะกัฟฟัลละฮาลินนัฟส์อันอะฮวาอิฮาอะฮวาอินนัฟส์และดังกล่าวนั้นเป็นการกัฟกัฟก็คือหักห้าม นานับซูจากการเลื่อนไหลตามอารมณ์ไฟต่ำของมัน คืออารมณ์ของนับซูมันไม่เคยชอบอยู่เลยมัสยิดนั้นแต่มันเหมือนกับชัยฏอนนับซูกับชัยฏอนมันเป็นพี่น้องกัน ชัยฏอนพอเขาบังมันเล่นนะมันเล่นไปฟังตดไปฟังเหมือนหะดีษที่บอก นะนับซูก็เหมือนกันเป็นพี่น้องกันนั่นแหละกับชัยฏอนนะมันไม่ชอบนะกับมัสยิดมันไม่ชอบกับการไม่ยัง นะก็เลย การที่เราหักห้ามนะเราให้ตัวของเราอยู่ในมัสยิดนั้นเป็นการหักห้ามนับซูจากการจะตามอารมณ์ไฟตามเตติผ้าออกไปนอกมัสยิด ฮาฟามันฮะบะซะนัฟซะฮูฟิลมาซาญิดีอะลัตตออะติดังนั้นผู้ใดที่ได้ขัง ฮะบะซะแปลว่าขัง นะใครที่ได้ขังตัวของเขาอยู่ในมัสยิดอะลัตตออะติเพื่อการทำอามาลอิบาดะห์นั้น ฟะฮุวะมุรอบิตุลละฮาลินนัฟซิฟีซาบีลิลละห์ นั่นก็เท่ากับว่าเขาได้หมั่น นับซูของเขาไว้ในหนทางของอัลลอฮ์เลยก็คือตรงนี้เขาเปรียบเทียบว่านับซูมันเปรียบเสมือนกับ งัวตัวนึง นะที่มัน เมื่อเรา เอาเรามาขังอยู่ในมัสยิดเท่ากับว่าเราได้ นะมัด งัวนับซูของเรานั้นนะไว้ในในในมัสยิดนะไม่ให้มันตะเลิดไปไหน นะเพราะนับซูมันจะนะไปนูมานี่นะตามที่มันต้องการ วะมุคอลิฟุลลิฮาวาฮะและเท่ากับเป็นการพยายามทำให้สวนทางกับความต้องการของนับซู นับซูในตัวเรานะความต้องการของมันนั้นนะมันต้องการทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามนู่นละ อันไหนที่อัลลอฮ์ใช้ไม่เคยชอบทำดังนั้นเราขังนับซูขังตัวของเรานะอยู่ในมัสยิดเพื่อการทำอามานอิบาดัตนั่น เป็นการทำสวนทางกับความต้องการของนับซูซึ่งนั้นแล้วอีได้บุญกับการสวนทางนั่นแหละ วะซาลิกะดังกล่าวนั้นนะ นะการที่เราค้มตัวอยู่ในมัสยิด นั่น มินอัฟฎอลิอันวาอิศซับริวัลญิฮาดนะเป็นหนึ่งในประเภท ระดับขั้นที่ดีเลิศที่เพื่อนเลยที่อัฟฎอลที่เพื่อนของการอดทน นะของการญิฮาดนะของการรบ คือเขาบอกว่าอัลญิฮาดุลอักบัรอิหม่ามอิบนุอาตอบอกว่าอัลญิฮาดุลอักบัรการรบสงครามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั้นทำไมอะไรที่เป็นสงครามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไปกว่าการที่เรารบกับตัวของเราเองรบกับนับซูของเราเอง นะเราขายที่โซกับคนอื่นแต่พอนับซูของเราเองนั้นเราขายที่เพนะเพยังยับยืนนั่นคือคนส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น นะดังนั้นการรบที่ เยอะที่สุดสมรภูมิที่เยอะที่สุดคือการรบกับนับสูของเราเองนะไม่ต้องไปรบกับใครนะข่มนับสูของเราให้อยู่นั่นแหละคือเป็นการอดทนที่ดีเลิศและเป็นการรบที่ดีเลิศที่สุดแหละ เอาไปมัสอาละตุอัสซาบิอะติวัตติสอีนอัลจุลูสุฟิลมัสยิดลิลอิบาดะติกอลัซซัรกะชีรอฮิมะฮุลลอฮ์อัลมุตะฏอฮิรุอิซาญะละซะฟิลมัสยิดลิอิบาดะตินมินอิอ์ติกาฟินเอากิรออะติกุรอานินเอาอิลมินเอาสมาอิเมาอิซะตินเอาอินติฎาริศอลาตินวะนะฮวิฮา كان مستحبا وإن لم يكن لشيء من ذلك كان مباحا وقيل مكروه قاله المتولي والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم بالصواب.